ค่ะ
มายังไงสวัสดีฮะ
<chuckles> สวัสดีค่
สวัสดีครับ
วิ่ง
พี่
ะ
ผ่านแถวนี้มาหลายวัน
รยุทธ์สวัสดีครับคุณไบร์ท
สวัสดีค่ะคุณชัชชาติสวัสดีค่ะ
โทษทีสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ สวัสดีฮะท่านผู้ว่าฮะ
ไปไปวิ่งกันไหมพี่สรยุทธ์
นั่งตรงนี้ฮะหรือจะจัดรายการแทนผมอ่ะ
<chuckles>
<laughs> วิ่งผ่านมาครับ
ฮะ
วันนี้วิ่งใกล้ๆบ้าน
อ
อ๋อ
วิ่งสุขุมวิทแล้วออกยี่สิบหกมา
า
คุณชัชชาติบ้านอยู่ทองหล่อนะ
แล้วเดี๋ยว ใช่ครับวันนี้วิ่งไปสวนเบญจสิริหนึ่งแล้ว
นะฮะ ผมสังเกตดูไลฟ์เนี่ยทีมงานเขาคอยมอนิเตอร์วิ่งผ่านแถวนี้บ่อย
ใช่ครับร้านผ่านร้านข้าวแกงเนี่ยน่ากินมากเลยแต่ไม่ได้กินทันทีเลย
อา
อ๋อเหรอฮะ
เคยกินไหม
อ๋อ
บ้านข้าง
ร้านข้าวแกงนี่เหรอ
ครับก่อนถึงเราเนี่ยครับ
แล้ววันนี้วิ่งไหวเหรอเมื่อวานเห็นบอกว่าเหนื่อยตอนเช้า
ไม่ใช่เมื่อวานกินหมูกระทะเยอะ
ไม่ใช่ตอนเช้าสิ
ตอนเช้านั้นลูกชายเหนื่อย
อ๋อ
ไม่ใช่เหนื่อย
ลูกลูกชายก็เหนื่อย
นี่จะไม่ไม่ยอมยอมยอมรับเลยใช่ว่าตัวเองล้าเนี่ย
เหนื่อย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 เหมือนกันแต่ว่าเมื่อวานกินเยอะไปหน่อยมื้อเที่ยง
อือค่ะ
โอ้มื้อเที่ยง
หมูกระทะพี่เขาทำต้องมา burn หน่อยครับ
วันนี้ก็เลยต้องมาเบิร์นใช่ไหมคะ?
โอ้
สบายดีนะ
ค่ะ
ต้องมา burn สบายดีสบายดี
ครับพี่ แวะมาเยี่ยมครับ
แวะมาเยี่ยม
อาค่ะ
เรียบร้อยดีไหมครับข้างหน้า
อ่าข้างหน้ามีเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปแจ้งนิดหน่อยนะมีสายสื่อสารนิดหน่อย
อ๋อครับ
นะฮะหวังว่าจะมามามัดแถวนี้เร็วสักนิดนึง
แล้วมีกองขยะนิดนึงเลยไปหน่อยเพราะว่ามีชุมชนอยู่กองขยะใหญ่เหมือนกันคุยกับพี่กวาดเขาเดี๋ยวต้องเอาถัง
เก็บไม่ทันเหรอ
เอาถังมันน้อยไปหน่อยครับ
ถังมาน้อยไปหน่อย
ใช่ก็เลยมาวางก็เลยดูเดี๋ยวถ้าเกิดฝนตกมันจะลงไป
โอ้
ติดท่อระบายน้ำ
ไม่คุณชัชชาติผมถามจริงๆนะอันนี้ไหนๆก็มาเป็นการส่วนตัวนะ
ครับ
ค่ะ
คุณชัชชาติสามารถที่จะวิ่ง แล้ว มองซ้ายมองขวา
ใช่ใช่ใช่
แล้วประมวลความคิดไอ้ขยะเยอะไปนิดนึง ถังน้อยไปหน่อย
ใช่
ไอ้ตรงนี้มันยังไงไอ้หลุมบ่อ
ไม่ตอนนี้นะก็จะ
คือคุณคุณชัชชาติคุณเอาสมาธิจากไหน
ไม่เวลาวิ่งมัน auto autopilot วิ่งไปเรื่อยไม่ต้องใช้ความคิดนะเราก็ดูนู่นดูนี่ได้แล้วก็คุยกับพี่กวาดคุยกับคนเข้าไปเรื่อยฮะ
อ๋อ เออค่ะ
อย่างพี่กวาดตรงซอยยี่สิบหกแกบอกว่าถังขยะพอแต่ถ้าไปตรงแถวพระนครเนี่ยบอกไม่พออยากมีถังขยะมันก็จะมีแบบแต่ละเหตุไม่เหมือนกันแต่แล้วเราก็ไปประมวลแล้วก็เดี๋ยวคุยกับผอเขตครับ
อ๋อ อืม โอ้ ไอ้คุณชัชชาติคุณวิ่งมากี่ปีแล้ว
โอ้ยี่สิบปีครับพี่ วิ่งนานครับ
วิ่งบ้า
เออค่ะ
โทษ
ครับ
วิ่งบ้าคลั่งอย่างเงี้ยเหรอ
ฮะไม่มาข้างอย่างนี้แล้วก็เนี่ยครับประมาณแปดโล
ไม่ใช่นี่เรียกว่าวิ่งบ้าคลั่งนะ
ไม่มาข้างถ้าเกิดทำแล้วมันจะ
บางวันไป
เออค่ะ
น้ำท่วมถึงตีสองตีหนึ่ง
เออค่ะ เช้าขึ้น
เช้าตีสี่ตีห้ามาวิ่งอีกแล้วอัน
ค่ะ
มันติด
นี้ไม่เรียกว่าบ้าคลั่งเรียกอะไร
มันติดมันติดมันติด
มันติด
มันเหมือนเสพติดเลยนะเนี่ยเพราะมันมีมันหายเครียดนะพี่มันหายเครียด
มันมันหลั่งสารอะไรกันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อืมค่ะ
อ๋อแล้ววิ่งมาแถวนี้ได้กลิ่นอะไรไหม
ได้กลิ่นอะไรคือ
กัญชงกัญชาอะไรเงี้ย
อ๋ออย่างนี้ไม่มีต้องน้องน้องทองทองรอข้าวสารแต่นี่ไม่ได้ไม่ใช่เรื่องรำคาญนะพี่สรยุทธอย่าเข้าใจผิดเป็นเรื่องกังวลว่ามันเข้าถึงง่ายไง
คือวิ่งผ่านวันนั้นคือรำคาญหรือกังวล
กังวลไม่ได้รำคาญหรอกเพราะว่ามันเราผ่านแป๊บเดียวจริงแล้วไม่ใช่เรื่องเหตุเดี๋ยวเรารำคาญต้องอย่าเข้าใจผิดแต่กังวลว่ารู้สึกว่ามันเข้าถึงง่าย
อื
ค่ะ
ใช่ไหมหมายว่าตามอย่างที่ไปบอกทองหล่อก็เต็มเลยงั้นเราในแง่ผู้ปฏิบัติเราก็กังวลว่าเออเยาวชนจะเข้าถึงง่ายไหมไม่มีอะไรไม่ได้เรื่องรำคาญ
ม อันนี้อันนี้เรื่องจริงใช่ไหม
เรื่องจริงเรื่องจริงเพราะมัน
คือวิ่งวันนั้นเนี่ยบนขึ้นสะพานพระรามแปดใช่ไหม
ใช่ก็วิ่งฮะวิ่งเข้าสารแล้วก็ทะลุออกลงไปที่วิสุทธิกษัตริย์เลี้ยวซ้าย
คือผ่านข้าวสารออกมาบอรู้สึกได้เลยเหรอกลิ่น
มีกลิ่นมีกลิ่น
กี่โมงกันตอนนั้น
ตอนนั้นเอาไปตีสี่ตีสี่ครึ่งมั้ง
กลิ่นกัญชายังอยู่เลยเหรอ
ก็มีฮะมีมีได้กลิ่น
มันมันรู้สึกได้เลยเหรอ
รู้มันก็ชัดนะมันก็ <laughs> คือปกติมันจะอากาศบริสุทธิ์ไงแต่ไม่ได้ว่าเราไม่ได้เดือดร้อนรำคาญแต่แค่ว่าเอ้ยเหมือนกับมันมันง่ายขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ่าคือถ้าคุณรชาตินี่แม่นกฎหมาย
ค่ะ
ถ้าเดือดร้อนรำคาญปุ๊บต้องแจ้งตำรวจ
ใช่
เออเออ
เพราะว่านี่มันเป็นเหตุเดือดร้อน
<chuckles>
ใช่ใช่ใช่
รำคาญ
ค่ะ
วันนั้นไม่คิดจะวิ่งไปหาใครสูบอะไรอย่างนี้เหรอ
ไม่ได้คิดรำคาญ ไม่ได้คิดรำคาญแต่คิดว่าเฮ้ยมันมันเข้าถึงง่ายไปไหม
อืม
อย่าแค่นี้เองแต่ว่าเออแล้วเพราะเราดูแลโรงเรียนกทมเราดูแลศูนย์สาธารณสุขกทมอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อืมอืม
ก็แค่มิติว่าเออมันแต่ว่าก็ต้องยอมรับกฎหมายใช่ไหมถ้าเขาขายได้ก็ขายแต่เราฝ่ายด้านท้ายอ่ะก็ต้องดูว่าจะดูแลยังไง
อืม
อ๋อ
นักเรียนผู้ปฏิบัติแม้กระทั่งเจ้าที่กทมเองอะไรเงี้ยครับ
คือ
ค่ะ
บ่นด้วยความกังวล
ใช่ให้แล้วก็ให้พ่อแม่กังวลด้วยว่ามันมันมันอาจจะซื้อขายง่ายขึ้นมั้ง มาก็แค่ให้พ่อแม่รับรู้ว่าสถานการณ์มันมันผมว่าเราแค่รายงานสถานการณ์ครับ
อ๋อ อ่าอ่า
ช่วยกัน
ทองหล่อทองหล่อได้กินเหรอ
ทองหล่อไม่ได้กินแต่ทองหล่อมันเห็นเราเห็นฟู้ดทรัคเราก็งงเอ๊ะมันขายอะไรได้เราขายเบอร์เกอร์
อืม
อ่าพอไปดูเขาขายไอ้ไอ้ดอกกัญชาแต่คุยเขาน่าก็คุยก็เป็นพวกคนรุ่นใหม่มาทำอะไรเงี้ย
ค่ะ
เออเออ
คือเขาไม่ได้ผิดกฎหมายเพราะเขาไม่ได้มวน
พี่ว่าไปลองสักสักปืน ไม่ไม่ถามจริงชีวิตที่เคยลองไหม
พี่ พี่ชายผม อุ้ยนานไหวนู้นแล้วมั้งเห็นได้กลิ่นนิดหน่อยเออผมว่า
เออพี่ชายทำไมหมอฉันชาย
เขาก็บอกให้ระวังเพราะเขาเป็นหมอก็ต้องระวังอ่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็ฟังเขาอ่ะแล้วเขา
แล้วเขาไปคุยอะไรเขาเออขายยังไงอะไรเงี้ยเหรอ
ขายยังไงเออผิดกฎหมายไหมแน่ใจหรือเปล่าผิดกฎหมายไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
คือเขาไม่ได้มวนเขาขายแต่ดอกเขาที่ฟังนะก็คือเขาขายเป็นเป็นเป็นเหมือนกับสาธารณสุขอ่ะเป็นการแพทย์
เออ เออ เออแต่เขาจะมีโหลโหลเลยนะ
ใช่ใช่อ้าวก็เห็นเหมือนกันนะ
เอาเห็นสิผมไปซื้อมาไม่ใช่
ใช่ไหม
ผมไม่สูบ
<laughs>
คือมันเป็นโหลโหลแล้วเป็นสายพันธุ์นะ
ใช่ใช่
แล้วก็บอกเลยนะว่าสายพันธุ์นี้เป็นจากไหน
ละเอียดเลย ใช่ใช่
แล้วก็มีอะไรอาการยังไง
ใช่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 
ประมาณว่าแบบหลับแบบอะไรอย่างนี้แบบดีดอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยครับก็คือเน้นเน้นงานเน้นทางการใช้การแพทย์มั้งคนขายนะแต่คนซื้อไม่รู้ไปทำอะไรเหมือนกันก็
อืม อ่า
ก็แค่ต้องระวังต้องให้รู้สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะ
เออ นี่คือบังเอิญแกอยู่ทองหล่อ
ค่ะ ค่ะ
แล้ววิ่งพระรามสี่นี่บ่อยมาก
ครับ
ใช่ไหมเส้นนี้เดี๋ยวจะวิ่งลัดเลาะอ้อมมาบางทีก็ไปทางเพชรบุรี
บางสีเส้นเนี้ย ก็ไปแบบสวนเบญจสิริกำลังดี ครับครับ
คือจะละแวกนี้ถ้าไปไกลหน่อยก็จะข้ามฝั่งไปอ่าฝั่งกทม
แถวนี้ครับ บางทน อ่า
ข้ามไปฝั่งธนอะไรก็ว่ากันไป
ครับถ้าเกิดไปถ้าไปทำงานเช้าก็ไปทำที่กทมแล้วก็วิ่งพระรามเก้าไปปิ่นเกล้า
อ่า อ่าอ่าน้องไบรท์
อืม ขออนุญาตชนหมัดค่ะอาจารย์
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวจัดรายการไม่ได้
อ่ะมา
โอ้ยโอ้ย
แขนเขิน
ไปแล้วพี่ วิ่งต่อ
ไม่เดี๋ยววิ่งก่อนวิ่งต่อนิดนึงคือ
ค่ะ
ครับ
อันนี้จะถามเรื่องที่จะเสียคะแนนนิดนึง
ครับ
อ่า
เรื่อง
ถามเรื่องนี้ตอบปุ๊บเสียคะแนนเลย
อ่ะ
ถามได้ไหม
ไม่รู้เรื่องอะไรอ่ะ
รถไฟฟ้า
อ่ะ
กลางเดือนกันยาจะเก็บตังค์กันนะส่วนต่อขยาย
ครับคืออย่างนี้พี่สรยุทธ์ส่วนต่อขยายส่วนที่สองนี่นะเราไม่ได้เก็บตังค์ถามว่าแล้วเรา
ต่อขยายส่วนที่สองก็คือไอ้ตรงสมุทรปราการมาถึงไอ้ตรงแบริ่ง
ใช่แบริ่งสมุทรปราการแล้วก็จากจตุจักร
หมอชิดไปคูคต
บุคคตถูกไหม
อ่า
เรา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 ไม่ได้เก็บตังค์นะแต่หมายความว่าเราวิ่งฟรีแล้วเราต้องเสียค่าให้เอกชนเขาวิ่งนะ
อ่า
ปีหนึ่งประมาณ ห้าพันเก้าร้อย ล้าน
อืม
ซึ่งอันนี้ไม่ได้มีเงินเข้ามาช่วยเลย
อ่า
อืม
ถามว่า ห้าพันเก้าร้อย ล้านมาจากไหนก็มาจากคนทั้งหมดกรุงเทพช่วยกันจ่าย
ก็คือภาษีคนกรุงเทพ
ใช่
ต้องไปจ่ายให้คนนั่งฟรี
ก็ส่วนหนึ่งแล้วมันก็อาจจะไม่ค่อยยุติธรรมไงว่ามันต้องเริ่มเก็บแล้วล่ะ
อ่า อ่า
ไอ้ส่วนหนึ่งถ้าเราไปดูมอเตอร์ไซค์ข้างล่างอ่ะ ก็เจ๊งหมด
อ่า
เพราะมันวิ่งฟรียาวเลย
อ่า
นั้นพวกรถสาธารณะข้างล่างเขาก็ หากินกันยากเหมือนกันนะ
อืม
แล้วแล้วมันก็เป็นความยุติธรรมนะไม่ได้มีอะไรหรอก
ไม่กลัวเสียคะแนนเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกผมไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าจริงแล้วต้องเอาความถูกต้องเป็นหลัก
อ่า
แล้วผมอาจจะได้คะแนนด้วยนะเพราะกลายเป็นคนส่วนใหญ่แหละ ที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้นั่งนะแต่ต้องมาเสีย
อ่า
ค่ะ
ตังค์ไง
ค่ะ
อ่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้นั่ง
คนส่วนใหญ่ไม่นั่ง
ทีนี้ทีนี้มันจะคิดยังไงผมถามเอาง่ายๆนะไม่ต้องซับซ้อน คือปกติเราขึ้นเนี่ยไอเราขึ้นมาจากสมมติผมขึ้นมาจากคูคต
ครับ ครับ
นี่ต้องวอร์มนะเพราะเดี๋ยวหยุดนานไปไม่
ใช่
ขาตึง
ได้ใช่ไหม
<chuckles>
อ๋อเดี๋ยววอร์มเป็นเพื่อนวอร์มเป็นเพื่อน
ขาแข็ง ขาแข็ง
นะเพราะฉะนั้นก็คือสมมติเราขึ้นมาผมขึ้นมาจาก เกษตร
ครับครับ
เดิมผมขึ้นฟรีถูกไหม
ครับ
ผมจะมาจ่ายตังค์เมื่อไหร่
จริงแล้วถ้าเกิดมันมีสองสูตรคือมีสูตรแรกคือตอนแรกเนี่ยขึ้นส่วนส่วนต่อขยายหนึ่งเนี่ยเสียสิบห้าบาทเลยก็คือสมมติว่าเราไปแถวไอไปบางหว้าอย่างเงี้ย
ไอ้นั้นก็คือส่วนดอกใหญ่เดิม
ใช่ใช่
ไปบางหว้านะฮะเออเออ
ใช่คือตอนนี้มีสองสองสองแนวคิด
เออ
ก็คือส่วนอันนึงคือคิดสิบห้าบาทเลยครับปุ๊บคิดสิบห้าบาท
เออ
แล้วพอเข้าระบบไข่แดง
ก็มาจ่ายระบบปกติ
ก็มาจ่ายระบบไข่แดงหรืออยากคิดตามระยะทาง
อืม
สิบสี่บวก สองเอ็กซ์ แล้วมันมีสองวิธีคิด
ค่ะ ค่ะ
เออเออ
เนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวจะคนนี้ทางสภากทมเขาจะตั้งตัวแทนเข้ามาเดี๋ยวเราคุยเขาหน่อย
อ่า
เพราะว่าเขาต้องเป็นคนจ่ายส่วนต่างเก็บยังไงก็ไม่คุ้มไม่ไม่พอ หกพัน ล้านนะ
คือไอ้ที่จะเก็บไม่ว่าจะเป็นสองสูตรไหนเนี่ยไม่พอ
ไม่พอเก็บผมว่าได้อย่างมากอาจจะสักพันห้าร้อยล้าน
อืม
สองพันล้านมันต้องมีส่วนต่างที่ต้องเอางบมาไปจ่ายมันเดี๋ยวต้องปรึกษาสภาดึงว่าสุดท้ายสภาต้องเป็นคนอนุมัติ
เออ
เงินส่วนต่างตรงนี้
คือไม่งั้นหนี้มันก็จะถมไปถมไปถมไป
เราผม ก็จริงแล้วสุดท้ายคงไม่ใช่นี่แหละก็คงต้องจ่ายเอางบมาตั้งจ่าย
อ่า
เหมือนส่วนต่อขยายหนึ่งครับก็ยังต้องตั้งจ่ายส่วนต่างอยู่แต่บางทีเรา
ไอ้ไอ้ตรงไข่แดงเราไปยุ่งเขาไม่ได้เพราะสัญญาสัมปทาน
ฮะถึงปีเจ็ดสอง
พอเข้าปุ๊บก็ต้องจ่ายเขาตามนั้น
ใช่เขามีสูตรอยู่เลยเขาเก็บเขารับผิดชอบ
กี่กี่สถานีเท่าไหร่ยังไงเนี่ยมันของเขาตอนนี้กำลังจะเก็บไอ้ส่วนต่อขยาย
ใช่เขามีสูตรอยู่ครับ ใช่
เอาจริงนะ
ต้องเอาจริงครับไม่ไม่งั้นแล้วสุดท้ายมันก็จะขาดทุนเยอะขึ้นเรื่อยๆแต่เอาให้รอบคอบให้รอบคอบเพราะเราก็มีเวลาอยู่มันมันผ่านมาหลายปีแล้วที่ไม่ได้เก็บเดี๋ยวคิดให้ดี
อ่า อืม
มันมีมันมีตอนนี้เขาจะมีอยู่สองสูตร
ครับ
ครับไปคุยกับทางสภาคุ้มครองผู้บริโภคท่านก็เห็นชอบสูตรท่านเห็นด้วยสูตรหนึ่ง
อืมอืม
เดี๋ยวเราคุยกันให้นิดนึงครับ
วอร์มติฟอร์ม
แข็งแล้วเนี่ย
ผมวอร์มเป็นเพื่อนนี่เห็นไหมมันต้องมี
ไม่ยืดหน่อยอย่างนี้เออ
เหน็บเหน็บอะไรใช่ไหม
เออได้
ถามสุดท้ายแล้วเดี๋ยวก็จะไปวิ่งต่อ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปทำงานด้วย
ครับ
ถามสุดท้ายร้องเพลงอื่นไม่เป็นเหรอ
<chuckles> สวัสดีวันจันทร์
ร้องเพลงเนี่ยไม่ได้เอาเอาความหมาย
ฮะ
เอาความหมายเน้นความหมาย
อ๋อเอาความหมายของเพลงสวัสดีวันจันทร์ค่ะ
ความหมายใช่ไหมตราบใดที่สัญญาณชีพยังมีฉันยังมีแรง
ค่ะ
อาจมีวันท้อถึงคราวอ่อนแรงพักเดียวเดี๋ยวก็หายเพื่อคนที่รักเพื่อสิ่งที่หวังฉันจึงยังไหวตั้งเตือนหัวใจเตือนไว้ว่าฉันยังคงต้องไปต่อไป
นี
อ๋อวิ่งเอาค่วามหมาย
ใช่เพราะว่าเพลงนี้ผมจำได้ช่วงโควิดอ่ะผมลงพื้นที่เห็นเพลงนี้แบบมันเพลงขึ้นมาแล้วก็แบบเออมันถูกใจมากเพราะทุกคนต้องดิ้นรนอ่ะในกรุงเทพเนี่ยไม่ใช่อยู่สบายๆนะมันถึงต้องทำงานทำงานทำงานไม่ใช่หมายถึงผมนะ
อ๋อ เออเออหมายถึงคนทั่วไป
ไม่ไอ้น้องข้างนอกอ่ะผมถามบอกมาตั้งแต่ที่สามอ่ะมาก่อนพี่สรยุทธอีก
ใช่ เออ
เขาก็ทำงานทำงานทำงานทุกคนอ่ะทุกคน
เออเออเออ
ค่ะ
ก็ทำงานเพื่อคนที่รักเพื่อสิ่งที่หวัง
อ๋อเอาความหมาย
ได้ไม่ได้ผมร้องเขาบอกเหมือนท่องอาขยาน
มีหน้ามีหน้าทำไมร้องอยู่เพลงเดียว ใช่ไหมผมนึกว่าจะวิ่งวิ่งไปแปดโมงเช้าวันอังคารบ้าง
ไม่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 ใช่ เออวันนี้สวัสดีวันจันทร์พอดีเลย
เอ้ยวันนี้สวัสดีวันจันทร์สักนิดหนึ่งซิมร้องไงนะ
เพลงนี้ ไอ้เนี่ย
ค่ะ
เอาเป็นร้องนะอย่าท่อง
ไอ้เนี่ย
อย่าท่อง
ให้ร้อง
เอาร้องสิ
ค่ะ
ตราบใดที่สัญญาณชีพยังดีฉันยังมีแรงอาจมีวันท้อถึงคราวอ่อนแรงพักเดียวเดี๋ยวก็หายเพื่อคนที่รักเพื่อสิ่งที่หวังฉันจึงยังไหวตั้งเตือนหัวใจเตือนไว้ว่าฉันยังคงต้องไปต่อไป
ดีขึ้นนะ
นี
ดี่ขึ้นนะไม่ไม่ถ้า
ค่ะ
แกยืน
ยืนเนี่ยถ้ายืนดีขึ้น
คือถ้าวิ่งปุ๊บแพ้ตามได้ใช่
ถ้าวิ่งมันหอบ <laughs> ทำท่าเหมือนนะเนี่ย
เอือ
นะอ่ะ
ทำท่าเหมือนเลยขอบคุณครับ
ขอบคุณมากผู้ว่าขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
แวะมาเยี่ยมนะครับ
ผู้ว่า
นะคะขอบคุณมากค่ะคุณชัชชาติ
ขอบคุณนะครับอีกทีนึงไปโอเคครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
นะครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ะค่ะ
ไปแล้วครับ
อ่าคุณเอกราชมาพอดีเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้ว่าชนเอาเขาเอาแขนล้าวเลย
โอ้โหวันนี้ร้องเพลงออกอากาศไว้
นี่ วิ่งมา
ค่ะ
วิ่งมาหลายทีแล้วใช่ไหม
ใช่ วิ่งผ่านหน้าช่องสามเราเนี่ยค่ะเออ
เลยสั่งทีมงานไปดักเลย
ค่ะ
ไปดัก
ค่ะ
เอาขึ้นมาสักทีนึงเถอะมีเรื่องค้างคาที่จะถามอ๋อตกลงจะร้องเพลงจะเอาความหมาย
ค่ะ ก็เลยร้องสวัสดีวันจันทร์ทุกวันเลย
เอาท่านผู้ชมฮะเราว่ากันต่อไปนะครับ
ค่ะ